มื้อนี้ต้อนรับพี่น้องสู่กับบรรยากาศตลาดนัดเช้าอำเภอมัญจาคีรีจ้า สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอมัญจาคีรี มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบ ของเดือนเอกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
ของของแตก
อากาศก็ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ลมเย็นสวยๆอยู่ หวดร้านนี้เพิ่นขายหวดขายจักสาน ขายพวกก้องเข่าพวกกระตอกกระต้าจ้า พวกหวดพวกไส้มีหมดจ้า คนกำลังละลังเข้ามา อันนี้ผ้าห่อก้องเข่าฝาหวดฝาซี่มีหมด ผ้าห่อก้องเข่าเพิ่นขายผืนละห้าบาทเท่านั้นเด้อจ้าพี่น้อง กระดอกกระด้งไส้เขามีหมดไม่กอกไม่กวด ไปรอไปเบิ่งน้ำสาวสอนพาเลาะก่อนจ้าสาวสอนพาพี่น้องรออยู่อยู่โซนต้นไม้เด้อจ้ามื้อนี้ บัว ต้นยางหน้าราดหัวเชื้อแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ราดหัวเชื้อไอ้เห็ดละโงกแล้ว มะพร้าวบักเขียบมีหมดมือนี่ ตลาดต้นไม้เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้หันผู้ใดอยากออกมาจับจ่ายซื้อต้นไม้ให้มาตลาดนัดเสาร์วันที่สิบเอ็ด ของทุกเดือนเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นจะมีทุกทุกสิบเอ็ดของทุกเดือนเลยจ้า บรรยากาศ ยามมื้อเช้า พุ่น เอาไปแล้วพุ่น <laughs> ต้นบักม่วง <laughs> เบี้ยบักฮุ่งก็มีจ้าพี่น้องเบี้ยบักฮุ่งมาใหม่ๆเลย บักฮุ่งมะละกอดำเนินเพิ่นขายต้นละสิบบาทจ้าต้นละสิบบาทอ้ายเรากำลังเลือกอยู่พุ่น มีแต่ต้นงามๆใหม่ๆได้จักต้นแล้วอ้าย
สองต้นครับ
โอ้ได้สองต้นแล้ว
สิบสองต้นร้อย
สองต้นร้อยบ่
สิบสองต้นร้อย
โอ้สองถุงร้อยเพิ่นขายต้นละห้าห้าสิบบาทบ่
บ่แม่น สิบสองต้นร้อย
อ๋อสิบสองต้นร้อยจ้าพี่น้องอ้ายเราขายต้นละสิบบาทเด้อถ้าเอาร้อยหนึ่งได้สิบสองต้นจ้าเบี้ยก็งามงามมึงเนี่ยเบี้ยมะละกอบักฮุ่งดำเนินบ้านเฮานั่นล่ะ อืมอืมเจ้าของเราพอได้ขายบ่อ้ายมื้อนี้ พอได้ขายบ่ <laughs> ขายดีนะจ้าพี่น้องฝนตกลงมายามได้ร้านต้นไม้เพิ่นสิบ่พาดอกหันอยากซอยซื้ออ้ายลาวร้านลาวติดถนนเลยนะจ้าพี่น้องเราขายพอถือพอฟังอยู่มีสุแนวสุอย่างเด้อด้านในก็มีบ่ว่าสิเป็นบักกูดบ่ว่าสิเป็นบักม่วงมีหมดจ้าพี่น้องบักย่อมบักลิ้นจี่บักทุเรียนมีทุกอย่างจ้ามาสอบถามราคาเพิ่นได้เอาเด้อตอนมาต่อรองเพิ่นได้เพิ่นขายบ่แพงดอกตลาดนี้ แม่ก็หิวไปแล้วพุ่นสองถุงได้บักลำไยกับไม้หน่อไม้จ้า ผักขางามหลายงามนี่ ต้นสักทองก็มี อู้ยสิแม่นไอ้งามคักงามแหน่เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องต้นยางนาเนาะที่เขาเจ้าใส่เชื้อเห็ดละโงกแล้วแม่เบิ่งแหน่พร้อมที่สิเอาลงหลุมแล้วเนาะเอาไปปลูก พุ่นทางด้านพุ่นก็จะเป็นพวกไอ้ผักหวานผักหวานกำลังต่อยอดงามงามอันนี้เป็นผักหวานที่เพิ่นตอนกิ่งเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นตอนกิ่งมาเรียบร้อยแล้วแค่เราเอาไปใส่ลงหลุมได้เลย อันนี้ต้นบักม่วง มีสู่สู่แนวนะจ้าพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแก้วขมิ้นมหาชนกบักม่วงน้ำดอกไม้มีหมดจ้างามช่วงนี้ฝนตกใส่นี่พอปลูกจ้าพี่น้องปลูกหยังก็งามเนาะหน้าฝนเนาะ ฝนตกไอ้ลงมาใส่แล้วเราปลูกหยังก็พองามพอนั่นอยู่เด้จ้าพอปลูกอยู่แต่ว่าช่วงหน้าแล้งนั่นซื้อไปปลูกบ่ได้ดอกจ้ามันบ่ค่อยติดอืม เจ้าของร้านเพิ่นสนุกเอาเงินแท้จ้าพี่น้องหน้านี่ตลาดต้นไม้เฮาสาวสอนพามาเลาะอยู่ตลาดโซนต้นไม้เด้อจ้าพี่น้องพุ่นน่ะคนเบิ่งดูตลาดมันจาคนลังเข้ามาแล้ว คันผู้ใดอยากได้พิกัดอยู่อยู่อยู่เลยสี่แยกไฟแดงมาเด้อจ้าพี่น้องอยู่แดอยู่เลยสี่แยกไฟแดงมาเด้อ เส้นที่เฮาสิไปไอ้ไอ้บ้านโคกโพชัยไปแก้งคอละจ้าพี่น้องเลยจากสี่แยกไฟแดงมาน้อยเดียวหนึง พุ่นบรรยากาศคนกำลังเข้ามาเลือกจับจ่ายซื้อของ
อย่างนั้นนะ
มาอุดหนุนได้เด้อจ้าพี่น้องเพิ่นขายราคาพอฟังอยู่เด้โซนต้นไม้เฮานี่ขายราคาบ่แพงปานใดมีหลายต้นหลายร้านให้เลือกเนาะบ่ว่าสิเป็นเบี้ยผักเบี้ยบักเขือเบี้ยบักพริกมีหมดจ้า อันนี้เบี้ยพริก อันนั้นเบี้ยบักเขือเพิ่นขายเบี้ยละสิบบาทบักฮุ่งหมู่น่ะมีหมดจ้าพี่น้องว่าสิเป็นบักนอกบักนาวบักม่วงมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย พุ่นหันผู้ใดมักปลูกเนาะมีแต่ต้นต้นงามๆหันผู้ใดมักปลูกพุ่นเต็มเลยผลไม้หันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบุญขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจด้วยจ้าสำหรับการกดไลค์กดแชร์บ่ว่าสิเป็นทางไกลทางไกลด้วยจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจ้า